ภายในปราสาทหินพิมายได้พบประติมากรรมสำคัญหลายชิ้น เช่น พระพุทธรูปนาคปรก แกะสลักจากหินทราย ประทับนั่งขัดสมาธิ ปัจจุบันกรมศิลปากรได้จำลองและจัดแสดงไว้ภายในปรางประธาน นอกจากนี้ภายในปรางพรหมทัตยังพบประติมากรรมที่เชื่อกันว่าคือรูปเหมือนพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดกษัตริย์ที่สำคัญที่สุดองค์หนึ่งของขอม ประติมากรรมชิ้นนี้ทำเป็นรูปบุคคลนั่งขัดสมาธิราบ แขนทั้งสองข้างหักหายไป ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย จังหวัดนครราชสีมา กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย